ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to MASHOESLITY และนี่คือ MASHOESLITY Walk In นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนค่ะไปร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ย่านใกล้บ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านอะไรคงสงสัยใช่ไหมคะ นี่ไงค่ะ ถึงแล้วค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็น Croissant ช็อกโกแลตนะคะของ CAPTAIN M นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็น่าทานนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นที่พอดีคำด้วยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องดื่มของเรานะคะ เป็นเซลลูไลท์ แอนตี้เซลลูไลท์นะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่น แล้วก็แน่นอนชื่อของเขาบอกอยู่แล้วว่าลดเซลลูไลท์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเดินไปคุยไปกันหน่อยนะคะ เมื่อกี้ก็ออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆร้านเนี้ยดีมากเลยนะ บรรยากาศก็ดีด้วย ด้วยความที่เขาอะเป็นคนทำคอนโดอะเนาะ สไตล์มันก็เลยแบบดูดี ดูดิ อย่างต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบให้บรรยากาศ ซึ่งแม่งแบบอยู่ใจกลางเมืองอะเนาะ แล้วก็เป็นทำเลที่ดี อนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเล็กๆนะคะ ที่พามาเดินเล่นกันเนาะ แล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะ ลองเริ่มต้นจากที่แถวๆใกล้บ้านดูก่อนก็ได้นะคะ จะได้ทำให้ชีวิตที่มันแบบดูน่าเบื่อ ดูมีอะไรขึ้นมาบ้างเนาะ มานั่งกินกาแฟหรือว่าใครที่แบบ workfromhome อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเริ่มต้นจากออกมาจากที่บ้านก็ได้ ตอนนี้ลมแรงมากเลยต้องขอโทษด้วยนะคะ เหมือนฝนกำลังจะตกค่ะ จริงๆตรงนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ มีสตาร์บัคเห็นใกล้ๆตรงนู้น ตรงนู้นเนาะ สตาร์บัค แล้วก็นี่ก็จะมี อเมซอน อ่ะ ให้โฟกัส โอเค โอเค เมื่อกี้มีคนเนาะ เมื่อกี้ก็ เลยลองสั่ง Croissant เหมือนเขาเพิ่งจะมีเมนูเนี้ยเข้ามานะ จริงๆมีหลายรสเลย เดี๋ยวไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะหาภาพขึ้นมาให้ว่าเขามีโปรโมชั่นมีอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้ก็แอบถามพนักงานนะคะว่าเขาเอ่ม มีร้านเนี่ยจริงๆอะเหมือนกับว่าพื้นที่ตรงเนี้ยอีกหน่อยอะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น คอนโดขึ้นมา อีกที่หนึ่ง ทีนี้ก็ร้านเนี้ยก็อาจจะหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า รีบมานะจ๊ะ เพราะว่าของเขาอร่อยมากเลยจริงๆ ต้องรีบมาชิมกันนะคะ ขอเดินวนกลับมา เดินวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือว่าเมื่อกี้บอกว่าให้รีบมา เพราะว่าเดี๋ยวร้านนี้อาจจะไม่อยู่ หรือว่าอาจจะย้ายไปอยู่ที่ไหนอันนี้ยังไม่แน่นอน แต่ว่าร้านนี้จริงๆอะมีอาหารทั้งไทยแล้วก็ เทศอะเออเยอะมากเลย แล้วก็ได้ข่าวว่าอร่อยด้วย แต่ก่อนหน้านี้เคยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ อร่อยมาก แล้วก็ตอนนี้ก็คงมีอยู่แหละ เพราะฉะนั้นเราแค่อยากจะบอกว่าให้รีบมา แล้วก็อยากเป็น เป็นอีกหนึ่งกำลังใจหรือว่าเป็นอีก เอ่อ แรงบันดาลใจหนึ่งที่ให้ใครที่รู้สึกเบื่อกับการทำงานเนาะ วัยเราตอนนี้แม่งแบบสถานการณ์แม่งแย่มากอะ เราก็อยากให้ลองเปลี่ยนสถานที่อยู่ดูบ้างเนาะ อาจจะมีอะไรดีขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ให้ทุกคนได้เดินเล่นกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย